รองศาสตราจารย์ ดร.ชาญชัยทองโสภา สาขาวิชาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยี corona discharge เจ้าของผลงานเครื่องกำจัดไวรัส และฟอกอากาศด้วยระบบ corona discharge
นี่คือ corona discharge ครับ ดูเที่ยวนะครับคำว่า corona discharge ไอ้แสงที่เราเห็นเนี่ยเรียกว่าแสงโคโรนานะครับ นี่คือเรียกรวมๆเลยครับนี่คือแสงโคโรนาขั้ว แสงเหนืออยู่ที่พวกขั้วโลกเหนือทั้งหลายพวกนอร์เวย์อะไรนั่นก็คือโคโรนาเหมือนกันนะครับแต่ตัวนั้นขั้วโลกเหนือนั้นเกิดจากสนามแม่เหล็กนะแต่อันนี้เกิดจากสนามไฟฟ้านะครับนี่คือก้อนเมฆเพราะฉะนั้นคำว่าโคโรนาก็คือแสงนี้ คำว่า discharge เขาจะเกิดโคโรนาเมื่อ discharge นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็บประจุ voltage สูงเนี่ยเขาจะชาร์จ discharge ชาร์จ discharge เป็นจังหวะไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเครื่องเนี่ยก็จะถูกปล่อยเป็นจังหวะจังหวะจังหวะมานะครับกี่ microsec ก็ได้แล้วแต่การออกแบบออกเร็วก็ได้ออกช้าก็ได้ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับ เนี่ยแล้วก็กี่ตัวก็ได้ขึ้นอยู่กับแรงดันไฟฟ้าเนี่ยเราดีไซน์ได้เราไม่ได้ยุ่งยากพวกนี้นะครับ ทีนี้ เขาจะเกิดโคโรนาเมื่อ discharge แต่อันนี้คือที่เราบอกกันว่าเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันเรื่องการใช้ให้ถูกวิธีเพราะว่ามันชาร์จแล้วมันไม่ discharge พอมันไม่ discharge มันก็จะไม่เกิดประจุไม่เกิดโคโรนาแต่เราไม่ต้องทำถึงโคโรนานะครับ การที่จะทำโคโรนาเนี่ยเราต้องชาร์จตัวนี้เป็นหลายหมื่นโวลต์หลายเป็นหลักล้านโวลต์อ่ะพูดง่ายแต่เราทำนี่เป็นหลักแค่หมื่นโวลต์เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะทำถึงขั้นโคโรนาไหนได้ไม่ยากเคยเห็นได้ที่ช็อตคนไหมครับ แป๊บวิ่งเลยนั่นแหละคือโคโรนาแต่เราไม่ต้องเราต้องการแค่อิออนพอ นะงั้นศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่ strength นะก็คือศักย์ก่อน voltage แล้วก็ไป strength นะ strength ก็คือความเข้มแล้วก็เริ่มเป็นพลาสมาแล้วก็เริ่มเป็น arc แล้วก็เริ่มเป็นโคโรนานะมันก็แต่ถามว่าทั้งหมดเนี่ยคือวงจรเดียวกันหมดเลยแค่จูนไฟฟ้าเท่านั้นเองครับจูนแรงดันเฉยๆไม่เพราะฉะนั้นเราจูนแค่ อิออนไม่ต้องถึงโคโรนานะครับ อันนี้คือคำว่า corona discharge เขาจะเกิดโคโรนาเมื่อเขา discharge นะครับ เพราะฉะนั้นเราเองจะให้ปล่อยเฉพาะอิออนลบเท่านั้นนะครับเพราะบวกเราจะไม่ปล่อยนะครับตอนนี้มาดูอันนี้ครับอันนี้สำคัญเลยเห็นไหมครับ
พวกเราตั้งใจดูนะตรงนี้สำคัญ
อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจับแล้วนะครับนี่ อันนี้คือหลักการของคำว่า corona discharge นะครับคือ corona discharge เนี่ยวงจรอันนี้ถูกจับถูก discharge ด้วยเพจอันนี้นะครับ และเพจอันนี้จะต้องมาติดกับร่างกาย แต่ถ้าห้อยอยู่อย่างเงี้ยเขาไม่ได้เขาจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าเขาชาร์จแต่เขายังไม่รู้จะหาที่ไหน discharge เพราะฉะนั้นเขาต้องมาติดกับเรา แล้วเขาถึงจะ discharge แต่ ถ้าเกิดว่าไอเนี้ยติดกับร่างกายเอาง่ายๆเลยเนี่ยคุณหยิบขึ้นมาแล้วพวกมือแปะเนี่ยจะดังแบบแรงมากแต่ถ้าคุณผ่านเสื้อก็จะดังเบาไปครึ่งหนึ่งนะครับเพราะนั้น เสื้อก็เป็นที่ discharge ได้แต่คุณภาพจะตกลง แต่ถ้าอยากให้ discharge เต็มที่เลยเนี่ยให้ติดกับเนื้อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีวิธีแก้นะครับก็ แต่เครื่องในดีไซน์มาสมบูรณ์แบบผมเชื่อว่านะเครื่องตัวนี้ถูกดีไซน์มาดีแล้วแต่เพียงว่าคนที่ดีไซน์ไม่ได้บอกความลับอะไร แต่พอหลังจากนั้นก็เริ่มก๊อปกันไปเรื่อยก๊อปกันไปเรื่อยก็โอ้สร้อยหนักคันคอเปลี่ยนเป็นสายเป็นอะไรไปเรื่อยเปื่อยไปโดยที่เขาไม่ได้สนใจอะไรเขาคิดไม่ถึง ผมเจอบางเครื่องที่ขายจากจีนไอ้ข้างหลังก็ไม่มี มันมั่วตัวไปหมดเลยตอนนี้เนี่ยนะมันมีปัญหาแล้วล่ะเพราะว่าคนที่ดีไซน์แรกๆอะผมเชื่อว่าเขาทำมาได้ดีแต่เพียงว่าแต่เขาไม่ได้บอกความลับอะไรแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มดีไซน์รูปร่างใหม่ให้สวยงามเอาเพจออกเอาสร้อยแทนที่จะเป็นโลหะก็เป็นสายถักดีกว่าสีเขียวสีแดงสวยเนี่ยก็เลื่อยเลื่อยไล่เปื่อยไปเรื่อยเลย แต่เพียงว่ามันก็ยังปล่อยไอออนอยู่แต่เพียงว่ามันคือ PM 2.5 มันไม่ได้ซีเรียสแต่พอวันเนี้ยมันเป็นเรื่องของเชื้อโรคที่มันติดแล้วมันอันตรายเนี่ยไอเนี้ยมันเริ่มซีเรียสแล้วว่าเราคงต้องมาคุยกันใหม่แล้วว่าเราจะไม่ละเลยตรงนี้แล้วนะครับอันนี้คือความหมาย ดูนะครับพอผมจับข้างหลังปุ๊บเต็มเลย นะครับไอ้นี่เครื่องผมได้แค่ 2.9 ไอ้299นะแล้วมันมีสเกลคูณอยู่อันนี้คือเต็มนะครับคำว่าลบนั่นคือไอออนลบมันวัดได้ทั้งประจุบวกก็ได้ประจุลบก็ได้ ต่อตารางเซน แต่เพียงว่าอันนี้ก็คือ3 ล้านนะครับมันมีสเกลคูณอยู่ ครับผมแต่เพียงว่าหน้าจอมันโชว์ได้เท่านี้ครับ4 digit ไอ้เที่ยวอ่ะเพราะว่าอันนี้สำคัญเลย เนี่ยครับผมห้อยอยู่อย่างนี้ครับผมจับห้อยเฉยๆหายไปแล้วครับไม่ทำงานแล้วครับ แล้วผมเอามือจับข้างหลังปุ๊บขึ้นเต็มเลยครับ
คือให้ถูกโลหะ
เนี่ยบางทีเนี่ยเรานั่งห้อยอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราก็เขียนหนังสือไอ้นี่เรากำลังอันตรายมากเลยเพราะมันไม่รู้มันไม่ทำงานนะครับเพราะมันไม่หาที่ discharge ไม่ได้ มันต้องการ discharge เพราะถึงเรียกว่า corona discharge คือชาร์จแล้วแต่รอ discharge เท่านั้นเองแต่ร่างกายเราหรือแม้กระทั่งบนโต๊ะถามว่ามีวันนั้นก็มีคำถามว่าเนี่ยเขานอนแล้วเขาอยากจะวางกับโต๊ะเนี่ยมันจะนะ เราก็ไม่รู้ว่าโต๊ะนี้มีสถิตพอที่จะ discharge ไหมก็ไม่เป็นไรก็สังเกตง่ายๆว่าถ้าวางกับโต๊ะแล้วก็ยังมีเสียงชี้อยู่แสดงว่าโต๊ะพอที่จะ discharge เพราะคำว่า discharge นี่คือกาวคืออะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องร่างกายมนุษย์
มันเป็นโลหะ
แต่ถ้าเป็นพวกโลหะเป็นอะไรนั่นมันจะดีหรือลงกาวได้ยิ่งดีฉะนั้นหรือสุดท้ายวางไว้บนโต๊ะแล้วก็นอนแล้วก็ฟังเสียงหายไป10 นาทีกลับมายังมีเสียงซี่ซี่อยู่แสดงว่าโอเคโต๊ะนี่เพียงพอที่จะ discharge นะความหมายคืองั้นนะครับ แต่เพียงว่าถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าถ้าคุณภาพดีๆเลยเต็มที่เลยก็คือกาว ถ้าคือเนี่ยร่างกายเราก็คือเป็นกาวที่ดีอยู่แล้วเป็นตัวเป็นกลางที่ดีก็แปะปั๊บเนี่ยแรงมากหรือถ้าคุณต่อสายดินมาแปะเนี่ยโอ้โหแรงมากๆเลย เทียบเท่าได้เลยครับเพราะฉะนั้นเพียงพอโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการใช้ที่หนึ่งว่า บางคนนี่ยังเห็นอยู่อย่างนี้เลยผมเคยเห็นเอาตายแล้วชีวิต <laughs> อันนี้จบเลยนะครับลงแรงลงนะ เห็นไหมครับผมห้อยอยู่เฉยๆครับนี่ไม่ทำเลยครับ นะครับเดี๋ยวผมเอามือจับนะครับ อ๋ออันนี้ไม่ได้จับอันนี้ให้ดูว่าเนี่ยถ้าห้อยอยู่เฉยๆเนี่ยเขาจะไม่ทำงานเพราะเขาไม่มีที่ discharge นะครับ ดูนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ขยับมานี่ครับนะดูนะครับปั๊บปุ๊บขึ้นเลย ครับ แล้วก็จะลดลงพอตับปุ๊บขึ้นอีกแล้วครับเห็นไหมครับเขาต้องมีที่ discharge นะครับเพราะนั้นเนี่ย งั้นอันนี้ระวังเรื่องการใช้นะครับว่า ตอนนี้ เครื่องเนี่ยถูกออกแบบมาดีมากเลยนะครับแม้กระทั่งเรื่องการป้องกันโอโซนมันมีอยู่2ตัวนะครับมันจะแลกกันประจุเยอะมากผมจูนเต็มที่เลยไหมครับที่ผมจูนตัวอย่างให้ดูแต่ผมก็โอโซนมากตามไปด้วยนะครับ ใช่ได้กลิ่นโอโซนเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอโซนมันก็จะสัมพันธ์กันไป พลังงานจำนวนประจุโอโซนที่เกิดนะครับแต่วิธีการแก้โอโซนของเครื่องนี้ก็คือ เราจะเห็นเมื่อกี้น้องเนี่ยรอถามอยู่ว่ามันมีอยู่2แบบก็คือแบบเข็มนะตัวปล่อยนะครับแบบเข็มก็แบบว่าแบบคาร์บอนแพรนะครับหรือคาร์บอนบัตรก็ได้ แล้วก็จะมีโดโดมาเนี่ย ไอ้นั่นน่ะแรงมากเลย แต่อากาศที่เข้ามาเนี่ยคือ 27% ของออกซิเจนก็จะแตกเป็นโอโซนเป็นโอโซนแล้วเราก็ได้กลิ่นโอโซนเต็มไปหมด นะแต่ไอ้พวกนี้เขาอยู่ในกระบอก นั้นโอโซนเนี่ยถูกแตกแล้วนะครับแต่เต็มอยู่ในกระบอกอากาศใหม่มันเข้าไม่ได้ครับเพราะนั้นมันก็อยู่ของมันอยู่แค่นั้นแหละนั้นผมนึกว่าไอ้เครื่องนี้เขาแบบมาดีแล้วครับ เขาเจ๋งมากเลยแสดงว่าเขาจะเจ๋งมากเลยแต่เพียงว่าเราละเลยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเปลี่ยนไอ้สายเสยพวกนี้แต่เราก็ยังดียังมีเหล็กนี่อยู่นะครับถ้าไม่มีนี่จบเลยนะครับ วันนี้ถ้าไม่มีอันเนี้ยวันเนี้ยคุณนกคงไม่ได้โทรมาหาผมหรอก <laughs> คงโดนถล่มไปแล้วครับแจกไปอะไรให้เขาไปแล้ว ใช่โชคดีนะครับที่ไอ้นี่เนี่ยคือกาวที่เขาต่อ circuit ผมรื้อหมดเลยนะครับเขาลากมาที่นี่ครับ ครับผมครับ เสื้อผ้าครับ ได้ครับได้ครับแม้กระโต๊ะนี้ก็ได้ครับอย่างที่บอกคือแต่เพียงว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เขาพอให้เขา discharge ได้ มันนี้การ discharge เนี่ยมันก็จะขึ้นอีกหลายปัจจัยนะ ถ้าผมชาร์จเยอะมากโต๊ะอาจจะไม่พอที่จะ discharge ต้องเป็นกาวหรือเป็นร่างกายอย่างเครื่องผมเนี่ยที่ถ้าเคยดูวิดีโอนะที่ผมเคยพูดใหญ่มากเลยสูง 4-5 เมตรนั่นผมต้องลากกาวดินเลยนะครับถึงจะ discharge นี่ครับ เปลี่ยนเป็นโลหะซะ ใช่ <laughs> แล้วก็เปลี่ยนเอาสายที่ออกไปเลยครับ <laughs> แล้วก็เอามาคล้องตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ติดเนื้อติดเนื้อก็ได้หรือติดเสื้อก็ได้แต่ถ้าติดเสื้อก็จะเบาหน่อยถ้าติดเนื้อแรงหน่อยเท่านั้นเองจบเลยเพราะเสื้อเนี่ยพอที่จะ discharge ได้แต่เพียงว่าตรงนี้เป็นโลหะที่มาติดกับเราได้ครับ จบแค่นี้เองครับพอแล้วเมื่อวานผมก็ไปดูปรากฏว่า สร้อยผมหายไปไหนแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับเนี่ยเปลี่ยนซะครับเปลี่ยนสร้อยซะ ใช่ให้เปลี่ยนสร้อยซะให้เป็นโลหะอะไรก็ได้สแตนเลสก็ได้หรือจะเป็นสร้อยทองก็ได้อะไรได้หมดนะครับไม่มีปัญหาแค่นี้เองครับเปลี่ยนซะแล้วก็มันจะแรงมากเลยและยิ่งถ้าเกิดว่าไอ้สร้อยโลหะเนี่ยไปติดกับเนื้อแต่ข้างในนะอันนี้ยิ่งแรงเลยครับแต่ถ้าติดข้างนอกก็เพียงพอเพราะว่า เครื่องนี้ตั้งเรื่อง discharge ไว้ไม่ได้เยอะเพราะนั้นเขากาวเขาหาได้ไม่ยากเพราะพวกนี้มันขึ้นอยู่กับ voltage อยู่ที่ของเครื่องนี้อยู่ประมาณ20ประมาณ15 kV นะครับ แต่กระแสเป็นไมโครแอมป์ก็ประมาณ 15,000 โวลต์นะครับ 15,000 โวลต์นะครับเพื่อจะสร้าง corona discharge ไม่ได้เป็นอันตรายกับเรา ครับไม่เป็นอันตรายครับตอนนี้พื้นที่ผมจะฝากนะครับ คือพอเนี้ยเราเองมาในส่วนของคำว่าเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันอันตรายที่บอกว่าเขาซื้อไปเพื่อความปลอดภัย เมื่อเขาปลอดภัยเขาจะไม่คุยกับเราเพราะนั่นคือจุดประสงค์ของเขาแต่ถ้าเกิดเขาไม่ปลอดภัยเขาจะบอกเลยว่าเราใช้ไม่ได้ไอ้นี่คือความล้มเหลวแล้วเขาก็จะบอกต่อว่ามันใช้ไม่ได้ไอ้นี่คือเพราะนั้นเนี่ยเครื่องพวกนี้พอเป็น voltage สูงเนี่ยมันเสี่ยงอยู่อันหนึ่งก็คือเรื่องเอาเมื่อกี้กาวแล้วนะคุณต้องไปเปลี่ยนนะครับแล้วก็บอกวิธีการใช้เขาซะ อันที่สองก็คือพวกละอองน้ำพวกฝนไอ้นี่ก็อันตรายนะครับเพราะว่าฝนโวลต์สูงขนาดนี้กับความชื้นสูงเนี่ยเขาจะไม่ชอบกันเลยนะครับ นะบางทีฝนตกพรำๆก็ยังใส่ห้อยคอเปียกอยู่เงี้ยก็ย้ายเขาดุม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 ไปเพราะผมเชื่อว่าหลายคนใส่มาเป็นปีนะแล้วฟังก็มันไม่ค่อยจะได้ยินเลยล่ะแล้วบางคนได้ตัวใหม่มาโอ้โหทำไมมันดังแรงจังล่ะ อิเล็กทรอนิกส์มีความเสื่อมนะครับ อิเล็กทรอนิกส์โดยมาตรฐานโลกเลยเนี่ยเขาคือ2 ปี on day on night คือถ้าคุณเปิด circuit เนี่ยแล้วเปิดแปะไปเนี่ย มาตรฐานโลกเขาจะอยู่ที่2 ปี คุณต้องเปลี่ยนได้เลยแต่ถ้าคุณทำงานแค่8 ชั่วโมงคุณจะอยู่ได้4 ปีนะครับอันนี้เราไม่รวมถึงไฟฟ้ากระชากไม่รวมอะไรทั้งนั้นนะครับแค่เปิดทำงานเนี่ยนี่คือมาตรฐานโลกนะครับเขาคุยกันแค่2 ปี on day on night วันนี้เราเปิดไปแล้วเกือบปี ทั้งลุยฝนลุยแดดลุยทุกอย่างมันเสื่อมเร็วมาก คือตอนนี้มาดูว่าที่เขาไม่ที่เรายังอยู่ได้ทุกวันนี้แล้วไม่ติดเนี่ยนะหนึ่งก็คือหลักการ ก็คือพูดง่ายๆเลยก็คือของมิลลิแกนนะครับเอาง่ายๆร่างกายเนี่ยถูกปล่อยเราปล่อยไอออนเข้าไปจับ แล้วด้านหลังเนี่ยที่ผมบอกว่าต้องเป็นกาวที่ดีเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยเราจะต่อกับตรงเนี้ยคือกาวเพื่อให้ร่างกายเรามีไฟฟ้าสถิตเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันแรกถ้าเราลอยอยู่เมื่อกี้ประจุก็ไม่ออกร่างกายก็ไม่ได้เป็นลบนะครับโอ้โหโดนไหลเด้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งก็คือติดกับเราเนี่ย ประจุออกคือ discharge แล้วตัวเราเองเนี่ยมีสภาวะเป็นลบครับ เพราะว่าเราดึงขั้วลบจากตัว reference กับประจุเนี่ยมาไว้ที่นี่เลย ฉะนั้นร่างกายเราจะเป็นลบนะครับพอไปลบอิออนเนี่ยไปจับกับแบคทีเรีย นะครับ ที่มันดูดีออกมันจะเข้ามาหาเรามันเข้าไม่ได้นะครับมันจะเด้งออกแต่ไอตัวที่เป็นบวกเนี่ยพอจับกับลบแล้วมันจะตกกาวนะครับ เนี่ยมันเลยปลอดภัยมาเชื้อโรคเอาใหม่นะครับเชื้อโรคที่อยู่ในอากาศเนี่ย เป็นได้ทั้งบวกทั้งลบ ถามว่าเขาเป็นทั้งบวกทั้งลบได้เพราะอะไร คือสารแขวนลอยหรือเชื้อโรคเรามองเชื้อโรคคือสารแขวนลอยนะเหมือน PM 2.5 เนี่ยถ้าเขาใกล้พลังงานไฟฟ้าสถิตหรือพลังงานที่เป็นขั้วบวกมาเขาจะมีสถานะเป็นบวก แต่ถ้าเขาไปใกล้พลังงานที่มีสถานะเป็นลบมาเขามีสถานะเป็นลบเพราะนั้นสิ่งที่ลอยมาหาเราเราไม่รู้ว่าบวกหรือลบ เสร็จแล้วเราปล่อยอ้อนลบเข้าไป ก็จะไปจับกับบวกถ้าบวกมานะแล้วก็หล่นลงกาวไปหรือถูกทำลาย แต่ถ้ามันเป็นลบมา เราปล่อยลบไปมันไม่เกาะนะครับมันถีบกันออกเพราะว่าหลักการของขั้วไฟมันจะถีบกันนะครับเพราะขั้วไฟมีแค่บวกลบกับกาวถีบออกแต่ถามว่ามันตายไหมไม่ตายเราไม่ทำลายด้วยแต่ถีบออกถามว่าอ้าวถ้างั้นมันก็ถูกดูดมาที่เราแล้วแต่เรามีสถานะเป็นลบตัวเราเป็นลบครับก็ มันจะเข้ามาหาเราก็ถูกถีบออกอีกถีบออกด้วยไฟฟ้าสถิตของเรา คืองี้ถามว่าทำลายไหม หรือไม่ทำลายยังไม่มีข้อพิสูจน์แต่ paper มีเยอะแต่เพียงว่าหมอเราพิสูจน์มันพิสูจน์ไม่ได้หรอกครับคืองี้ ผมก็บอกคุณนกว่ามันพิสูจน์ไม่ได้เพราะว่าที่หมอหลายๆคนทำแล้วก็เงียบหายไปเนี่ยเพราะว่าเขาก็เอาไปตั้งไว้ปึ๊กแล้วก็เอาเชื้อมาเป่ามันไม่ทำงานนะครับเพราะมันไม่ได้ discharge แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็มางงๆว่าไม่ทำครับคุณนก <laughs> จริงไม่ได้เกี่ยวเลยครับ paper ก็หลาย paper ก็ยืนยันว่ามันฆ่าได้หรือฆ่าไม่ได้ก็ลดจำนวนได้มหาศาลแต่เพียงว่าโอเคเมื่อเขาไม่สบายใจเนี่ยแสดงว่ายังใช่ผมเองก็ เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ย circuit ผมเสร็จผมก็จะพิสูจน์แต่ปรากฏว่า อาจารย์ที่จะมาพิสูจน์เขาไม่มาใช่เพราะว่ามหาลัยเราปิดแค่นั้นเองธรรมดาผมก็กล่าวว่าทุกอย่างให้เสร็จแล้วผมจะมา ครับพอดีมันไม่เสร็จเพราะพรุ่งนี้พิสูจน์ไม่ยากครับเพาะเชื้อพรุ่งนี้เช้ามันก็ขึ้นเต็มไปหมดแล้วครับ แป๊บเดียวไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยการใช้เนี่ย ทุกที่นี่คือการป้องกันชนิดหนึ่งเพราะนั้นยังต้องมีแมสยังต้องล้างไม้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกอย่างเหมือนเดิมเพราะอาจจะผลักออกมาแล้วตกบนโต๊ะ ผลักออกแล้วบนที่เพาะเชื้อกันเชื้อยังเต็มไปหมดเนี่ยเพราะเขาไม่ได้ฆ่านะครับ อันแรกเลยก็คือ โลเปลี่ยนสร้อยนี้ให้เป็นโลหะซะอันที่หนึ่งนะครับแล้วก็ ถ้าจะให้ดีสุดก็คือ อยู่ข้างในติดกับเนื้อนะครับติดกับเนื้อแล้วก็ เมื่อวานก็มีเพื่อนท่านองคมนตรีนะใส่ไปในอกนี่แล้วก็นี่อันนี้ไม่ได้นะครับมันก็อั้นอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้ออกมาครับ แล้วถ้าอยากใส่เนี่ยก็เปิดไปเลยครับ แต่เพียงว่าสายเนี่ยตอนนี้สายเนี่ยที่เป็นโลหะนะครับวันนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้คือกาวแต่ตรงนี้แม้เราจะมีห่วงคล้องอยู่แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เราเป็นโลหะเรามาคล้องนี้ก็ไม่ได้นะครับต้องให้ติดกับตรงนี้นะครับ คือง่ายสุดก็คือเอาสร้อยเนี่ยมาเกี่ยวตรงนี้เลย หรือแต่บอกโอ้ยอันนี้ไว้หนีบคุณก็อีกทีหนึ่งก็คือเอาสร้อยเนี่ยมาร้อยตัวนี้ก็ได้แต่เพียงว่าคุณก็หาลวดมาร้อยจากนี่มานี่ซะมาผูกซะ มันจะได้แล้วก็วิธีสังเกตง่ายมากพอคุณเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะเสียงดังมากเลย แค่นั้นเองแต่ถ้าเกิดว่า มันร้อยไม่ถึงเนี่ยมันก็จะเบาเพราะตัวเราเนี่ยก็เป็น discharge ด้วยนะครับผ่านเสื้อแต่สังเกตเลยถ้าผ่านเสื้อ กับผ่านเนื้อเนี่ยดังคนละเรื่องเลยครับ ที่จริงแล้วอย่างที่บอกนะครับคือไอ้ตัวนี้มัน ไม่ได้มีอะไรหรอกคือเครื่องสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะแล้วก็คนดีไซน์เนี่ยผมในความรู้สึกผมเนี่ยผมว่าเขาเจ๋งมากเลยอะ แต่เพียงว่า เขาอาจจะไม่ได้อธิบายรายลึกเหมือน engineering แบบที่ผมอธิบายแล้วก็อาจจะเป็นเพราะปิดเป็นความลับไปแต่หลังจากนั้นนะมันก็จะถูกส่งต่อเครื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนในกอมาก๊อปในคอก๊อปในคอไปเรื่อยๆแล้วก็ละเลยไปเรื่อยๆเพราะไม่ได้คิดอะไรนะครับแล้วก็ point ของมันเนี่ยเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยมันเป็น PM 2.5 พอมันเป็น PM 2.5 ปุ๊บเนี่ยพอเขา test กับพวกฝุ่นละอองพวกคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะหายแต่จริงๆแล้วเนี่ย ร่างกายเราเองเนี่ยมันยังมีหลงเหลืออย่างที่ท่านบอกว่าประจุลบอยู่อันนึงเนี่ยที่มันยังต้องวิ่งอยู่ทั่วไปหมดนั้นถ้าร่างกายเราไม่มีไฟฟ้าสถิตที่เป็นลบคอยดันไว้อันนี้จบเลยนะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราในเรื่องของความปลอดภัยอันนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเลยต้องห่วงเรื่องการใส่ให้ถูกวิธีนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย วงจรอย่างที่บอกเครื่องนี้สมบูรณ์แบบแล้วนะครับเขาต่อไว้กับตัวนี้แล้วนะครับเขาต่อไว้กับตัวนี้แล้วกับโลหะนี้แล้วและโลหะอันเนี้ยถ้าเอาง่ายเลยครับ สร้อยก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรถ้าติดกับร่างกายแล้วติดกับตัวอย่างนี้นะครับด้านนี้ด้วยนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรยังปล่อยอ้อนอยู่ นะแต่ถามว่าเรื่องของปริมาณเนี่ยโอเคอันนี้ก็ไปวัดกันนะครับอย่างเงี้ยทำงานได้อยู่แต่ที่ผมบอกว่าให้เปลี่ยนเป็นโลหะซะแล้วก็ให้ติดกับเนื้อไอเนี้ยมันก็จะช่วยให้เรา แรงขึ้นไปอีกแล้ววิธีทดสอบอย่างนี้บอกแค่แปะเนี่ยมาฟังเนี่ยจะแรงขึ้นมากเลย เห็นกันชัดๆเลยนะครับ กับไม่แปะเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าโอเคถ้าเราใส่โลหะตอนนี้ ที่ผมบอกว่าควรจะเปลี่ยนเป็นสายโลหะแล้วก็ยังต้องแล้วก็ติดอย่างนี้ใช่ไหมอยู่นอกเสื้อได้ไหมก็ยังได้เหมือนเดิมเพราะว่าไอ้พื้นที่ที่แทนที่จะเป็นตรงนี้ก็กลายเป็นทั้งโลหะด้วยแล้วก็ลากมายาวมานี่ด้วยนั้นร่างกายเราก็จะเป็นที่ discharge ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยที่ผมบอกนะเพราะนั้นเนี่ย เขาต้องหาที่ discharge เขาถึงจะเกิดโคโรนานะครับเพราะฉะนั้นมันนี่เป็นที่ศัพท์ที่เรียกว่า corona discharge นะครับนี่คือศัพท์ที่มาของวงจรนะครับ ครับผม การที่แรงเกินไปจะถูกแลกมาด้วยแบตเตอรี่กับโอโซนนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้วงจรนี้แรงได้อีกครับโอโซนไม่มีเลยนะครับธรรมดาเนี่ยโอโซนนะถ้าคุณเห็นเนี่ยคุณดมขึ้นเนี่ยโอ้โหขึ้นจมูกแบบบึ้งเลยครับคุณไปลองของ ในตลาดทั่วๆไปเสียร้อยเนี่ยโอ้โหคุณอยู่ไม่ได้หรอกครับเหมือนแก๊สรั่วเลยครับ นั่นแหละคือโอโซนนั่นคือแรงมากทีนี้หลักการของตัวที่น้องก็ถามว่าหลักการปล่อยประจุมี2แบบก็คือแบบเข็มกับแบบ carbon brush นะครับแบบ carbon brush ปล่อยออนได้ดีมากแต่ก็แลกมาด้วยโอโซนเนี่ยมันจะสัมพันธ์วนไปวนมา โอ้เยอะมากครับ ถ้าคุณจะเอาอันนี้ตอนเยอะคุณเอา carbon brush แต่คุณเอาโอโซนด้วยนะ แต่เพียงว่างานบางงานเขาไม่ได้ซีเรียสเขา open air อยู่ เขาอยู่ไกลผู้คนก็อยู่ในห้องมันไม่ได้ยุ่งกับคนเพราะว่าโอโซนเนี่ยห่างไปประมาณ2 เมตรเขากลับเป็นออกซิเจนเหมือนเดิมแล้ว แต่วันนี้เราห้อยคออยู่เนี่ยมันไม่ควรจะมีโอโซน มันเลยเป็นเรื่องที่ซีเรียสครับ คือเรื่องของไอออนลบเนี่ยถามว่าผมรู้ได้ยังไงผมก็ไม่รู้แต่เพียงว่าอย่างที่บอกว่าผมอ่านจาก paper อ่านจาก reference หรือวันนี้คุณไป search คำว่าไอออนลบนะ หรือว่าไอเกี่ยวกับสุขภาพไอออนลบคุณจะเห็น YouTube เต็มหมดเป็นของญี่ปุ่นก็เป็นส่วนใหญ่เขาเอาหนูนะที่เป็นมะเร็งเพาะเชื้อมะเร็งเลยนะครับกับหนูที่เป็นมะเร็งเมื่อหนูสองตัวเป็นมะเร็งทั้งคู่ อีกตัวหนึ่งปล่อยทำธรรมชาติอีกตัวหนึ่งเอาไอออนลบจ่ายไปทั้งวันทั้งคืนไอ้ตัวนี้มะเร็งไม่ได้ขยายเลยอยู่ไอ้เนี่ยเพิ่มเขาเพื่อในเนี้ยมีในวิดีโอหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแม้กระทั่งสมัยก่อนเนี่ยเมื่อ20 กว่าปีมาแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับโลก คนญี่ปุ่นใส่พวกนี้เพื่อที่จะ refresh ให้หน้าตามันสดใสสดชื่นนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เลือดเขาเดินดีเขาออกซิเจนดีเขาก็จะรู้สึกสดชื่น ครับนั้นเรื่องไอออนลบไม่ได้มีปัญหานะครับ ดีแต่ถามว่าผมได้ทำผมไม่รู้นะครับผมอ่านจาก paper นะครับ <laughs> ไอ้นี่ต้องขอปฏิเสธไม่ได้มาจากผม <laughs> ไม่ได้มาจากผมแต่มี paper ยืนยันเยอะมากครับเกี่ยวกับไอออน คือไอ้เครื่องตัวนี้มันทำงานด้วยทั้งหมดเลยเนี่ยคือสามส่วนนะครับสามส่วนก็คืออันแรกเลยเนี่ยนะครับมันคือการปล่อยประจุไอออนลบนะครับปล่อยประจุไอออนลบนั้นเชื้อโรคเรามองว่านี่คือคำว่าเชื้อโรคนะครับที่ผ่านเข้ามาหาเราเนี่ยพยายามจะเข้ามาหาเราเนี่ยมีทั้งบวกและลบนะเพราะถ้าเราอธิบายในเทอมของไฟฟ้ามันมีแค่บวกลบแล้วก็กาว ขั้วเหมือนกันดูดกันขั้วต่างกันผลักกัน แค่นั้นเองแต่ถ้าบวกลบอยู่ด้วยกันจบครบลงกาว เนี่ยถ้าเราอธิบายในเทอมของไฟฟ้ามีอยู่แค่3เท่านั้นเองไม่ได้ยากอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย เชื้อโรคที่เข้ามาหาเราเนี่ยมีทั้งบวกและลบนะครับเชื้อโรคที่เข้ามามีทั้งบวกทั้งลบแต่เราปล่อยไอออนลบนะครับไอออนลบถ้าเชื้อโรคเป็นบวกก็จะจับกับ ไอออนที่เราปล่อยแล้วตกลงกาวจบ แต่ปรากฏว่ามันมีไอออนเชื้อโรคที่เป็นลบแล้วมาเจอลบมันจะไม่จับกันนะครับมันจะผลักออกถามว่าผลักไปไหนผลักอยู่แถวๆนั้นแหละครับพอผลักเสร็จปุ๊บมันมีโอกาสที่มาเข้ามาหาเราก็มีงั้นเราก็สร้างอีกด่านหนึ่งก็คือสร้างตัวเราให้เป็นไฟฟ้าสถิตลบซะเพื่อทำ boundary อีกชั้นหนึ่งมัน2ชั้นนะครับงั้นไอ้ลบที่กระเด็นอยู่ทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะพยายามจะกระเด็นมาหาเรามันก็เข้าไม่ได้เพราะเรามี boundary อีกชั้นหนึ่งก็คือ ไฟฟ้าสถิตด้านลบดันมันออกไปนะครับนี่คือภาพรวมที่ว่าทำไมเราถึงได้ไม่ติดเชื้อตอนนี้พอไม่ติดเชื้อตัวพระเอกเราก็คือตัวปล่อยไอออนตัวปล่อยไอออนเนี่ยคือเขาเรียกว่า corona discharge นั้นไอ้คำว่าวงจร corona discharge ต้องใช้ให้เป็นนะเพราะนั้นมันเลยพูดง่ายว่าพอเวลาเขาจะปล่อยไอออนเนี่ยเขาจะต้อง discharge หลักการคือชาร์จ discharge ชาร์จ discharge หลักการทางไฟฟ้านะครับนั้นเมื่อที่เขาจะ discharge เนี่ยเขาต้องหาที่ discharge นั้นวันนี้ที่ discharge ก็คือเขาได้ต่อด้านหลังไว้แล้วนะครับนั้นให้ไอ้ตรงนี้ลงกาวให้ได้มากที่สุดเขาก็จะ discharge นะครับเพราะฉะนั้นแต่วันนี้เราใช้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นกาวนะครับเพื่อใช้ discharge แล้วไอ้ตรงนี้ก็ต่อด้วยขั้วลบกับไอ้นี่ด้วยแล้วร่างกายเราก็จะเป็นไฟฟ้าสถิตไปในตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะได้สองทางเลยว่า discharge เพื่อเอาไอออนออกแล้วก็ตัวเองได้ผลจาก reference voltage ที่ประมาณ10,000 กว่าโวลต์กับตัวเราเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีศักย์เป็นไฟฟ้าลบ นะครับโดยที่ ก็เดี๋ยวถามว่าเอาแล้วไอ้ไฟฟ้าสถิตลบมันมาจากไหนมันมาจากไอ้ตัวนี้แหละครับ ครับนั่นเนี่ยเพื่อจะสร้างแต่ไอ้ตรงเนี้ยจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการแนบกับเนื้อถ้าเราแนบด้วยโลหะและกริดเนื้อเราก็จะเป็น ไฟฟ้าสถิตเยอะ แต่ถ้าเราอย่างนี้ ก็น้อยลงมาหน่อยหนึ่งเนี่ยเห็นไหมมันถึงได้บอกว่าผมนึกว่าถ้าเป็นสร้อยโลหะ แล้วคล้องตรงนี้แล้วคล้องกับเนื้อจบหมดทุกกรณีครับเรายืนยันเขาได้ด้วยผลที่ประจักษ์เท่านั้นพออย่างผมเนี่ยอยู่ในถนนสายนี้ผมคุยกับนักวิชาการผมจะคุย theory หนึ่งนะครับไม่ได้คุยอย่างนี้นะครับอย่างนี้เขาไม่ฟังผมเลยนะครับ บาย no เขาผมต้อง match สวยทุกอย่างต้อง rewrite ได้ตุ่มตุ่มตุ่ม แล้วก็เรียบร้อยแล้วค่อยมาคุยกันนะครับ นั่นคืออีกกลุ่มหนึ่งนั่นคือกลุ่มที่ผมคุยกับนักวิชาการแต่ถ้าผมทำเครื่องฆ่ามอดข้าวนะครับ ผมไม่ใส่ผมถึงผมจับมอดใส่ข้าวฆ่าเรียบร้อยตายจบผมไปเลย แต่ถ้าตอนที่ผมจะได้ทุนแล้วผมอธิบาย math ประมาณสัก5หน้าได้โอ้โหนั่งกันเต็มไปหมดตัวแปรตัวไหนทำให้ตายเพราะอะไรคลื่นคือความยาวคลื่นเท่าไหร่โหซัดกันแบบ นั่นแหละคือวันที่ไปขอทุนแต่หลังจาก work แล้วผมไม่สนใจแล้วผมเอามอดใส่กับข้าวแล้วมอดตายผมไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเราเองไม่ต้องไปยึดติดอะไรเยอะแล้วครับขอให้ผลนั้นประจักษ์ผมเชื่อว่าการใช้เครื่องที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญนะครับวันที่คุณนกมาหาผมแล้วโทรแล้วผมก็คุณนกก็ห้อยต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งมาผมไม่ใช่ละ engineering รับไม่ได้ คุณต้องใช้ให้ถูกวิธี อันนี้คือสิ่งที่ผมแต่เพียงว่าผมก็ดีใจที่ผลทางคลินิกเขาออกมาว่าเจ๋งถ้างั้นผมก็คงไม่มาหรอกครับเพราะว่าเฮ้ยดีใจด้วย <laughs> ใช่ใช่ใช่แต่เพียงว่าเหลือแค่ว่า เอ้ยการใช้ยังไงให้ปลอดภัยแล้วเราต้องรับผิดชอบเขาด้วยนะ5-6 เดือนเนี่ยคนต้องไป test ให้เขาด้วยครับเพราะเราเองกำลังรับผิดชอบเขาเพราะเขาเองก็หลงระเริงแล้วล่ะเอาง่ายๆนะพอยิ่งผลออกมาเยอะขนาดนี้ก็ไปใหญ่เลยนี่อันตรายนั้นดูให้เขาด้วยครับ แกนเนี่ยต้องการหาน้ำหนักของอิเล็กตรอนว่าอิเล็กตรอน มีค่ากี่คูลอมนะครับ สมัยก่อนไม่รู้จะหากันยังไงนะครับ แต่รู้ได้แต่ว่าน้ำหนักต่อมวลมีค่าเท่าไหร่แต่ปรากฏว่าตัวอิเล็กตรอนมีค่าเท่าไหร่นี่ไม่ทราบเนี่ยแล้วก็มิลลิแกนเป็นคนหาพอหลังจากหาได้เสร็จก็ได้รางวัล Nobel Prize นะครับ จนกระทั่งแล้วก็ค้นพบอะตอมอีกเยอะแยะนะครับแต่เพียงว่าเราเองใช้ concept เขาในการดีไซน์ครั้งนี้นะครับ ก็คือ อันนี้คือน้ำมันนะครับที่ฉีดเข้าไปนะครับก็คือ oil drop นะครับแล้วเขาก็ทำเป็นรูช่องๆเล็กๆให้น้ำมันบางส่วนไหลออกมานะครับไหลมาเป็นจุดหยดๆนะครับสีแดงนี่คือเพจบวก สีล่างสีนี้คือเพจลบนะครับคือต่อกับไฟนะครับ แล้วก็เราเห็นนี่ครับ ion radiation เขายิงอิเล็กตรอนเข้าไป อิเล็กตรอนก็จะไปจับกับ น้ำมัน ได้ไหม โอเค นะครับนี่คืออิเล็กตรอนนะครับไอ้นี่คือสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ ไอ้ อะไร ไอ้ที่เอ็กซเรย์แสงเอ็กซเรย์พอยิงแสงเอ็กซเรย์ไปเนี่ยมันจะแตกไอออนของไอน้ำพวกนี้จะเป็นทั้งบวกทั้งลบ แต่วันนี้เรายิงเฉพาะลบเข้าไปตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือเครื่องของเรานะครับ ตรงนี้คือเครื่องเรา หยดน้ำเนี่ยเราแทนด้วยเชื้อโรคนะครับเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นเชื้อโรคจะถูกจับด้วย อิเล็กตรอนก็คือจับด้วยเครื่องเรานะครับโอเคนะเสร็จแล้วเขาก็ control แรงดันตรงนี้ มันทำให้หยดน้ำเนี่ยวิ่งขึ้นก็ได้วิ่งลงก็ได้อยู่กับที่ก็ได้ นี่คือคนมองอยู่ตรงนี้ครับ เห็นว่ามันวิ่งขึ้นก็ได้วิ่งลงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการดีไซน์ของเครื่องนี้คือที่ผมออกแบบนะครับออกแบบเพื่อแก้ปัญหาทั้งหมดเนี่ย หรือจะออกแบบกันใหม่หรือเลือกการเนี่ยคือเขาปล่อยออนยิงเข้าไปที่เชื้อโรค นะครับเสร็จแล้ว ก็เป็นรูปนี้ละ นะครับมีเชื้อโรคถูกติดด้วยไอออนละแต่ตรงนี้เราไม่มีนะเพราะว่าเรายังไม่มีศักย์ไฟฟ้าแต่ผมทำร่างกายของเราเนี่ยเป็นประจุลบ เป็นขั้วลบซะ เพราะนั้นอิเล็กตรอนเนี่ยพอมาเจอขั้วลบมันไม่เข้าใกล้นะครับมันดีดหนีออกฉะนั้น พอผมยิงเข้าไปจับกับเชื้อโรคเชื้อโรคพยายามจะวิ่งเข้าหาผมแต่เขาถูกดันด้วยไฟฟ้าสถิตลบเขาก็ผีออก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 ไม่เข้ามานะครับแต่ถ้าผมทำตัวเองให้เป็นบวกวิ่งใส่เลยครับเดี๋ยวต้องเอาเสื้อผ้าไปซักนะครับ แล้วต้องก่อนซักถอดเถิดได้ดีนะครับเพราะว่าทุกอย่างยังมาติดเราหมดเลยนะครับนี่แหละคือหลักการของมิลลิแกน เพราะฉะนั้นนี่คือ concept ของการออกแบบนะครับอันนี้ถูกยืนยันได้แน่ๆว่าหลักการนี้ถูกต้องเพราะว่าเขาได้รางวัล Nobel Prize นะไม่ต้องห่วง